คุณผู้ชมคะมีแก๊งเพื่อนแก๊งหนึ่งค่ะเขาก็เล่นวอลเลย์บอลกันอยู่ในวัดตามปกตินะคะก่อนที่จะมีคนคนหนึ่งถ่ายคลิปแล้วก็เห็นบางอย่างอยู่บนกำแพงค่ะมาย้อนดูดีๆเอ๊ะใครจะขึ้นไปบนกำแพงวัดใช่หรือไม่ใช่เป็นคนหรือเปล่าตอนนี้มีเฉลยแล้วนะคะต้องบอกว่าผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าวอลเลย์บอลสิงห์ภูดินค่ะหรือว่าคุณมะเดี่ยว _oppa1989 นะคะได้มีการโพสต์คลิปที่เรียกความหลอนกันสนั่นโซเชียลค่ะเพราะขณะที่กำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่ในวัดค่ะผู้ชมคะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปตามปกติเห็นบางสิ่งบางอย่างในคลิปค่ะผู้โพสต์เนี่ยมีการระบุข้อความบอกว่าทุกคนเห็นใช่ไหมครับไม่ใช่ผมคนเดียวเห็นใช่ไหมไปชมคลิปนี้กันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะคือแก๊งเพื่อนกลุ่มนี้เขากำลังเล่นวอลเลย์กันอยู่ในวัดตามปกติเนี่ยสนุกสนานกันใหญ่เลยแต่ทันใดนั้นค่ะกล้องมันบังเอิญไปจับภาพคุณผู้ชมคะเป็นภาพที่แบบเหมือนจะมีเด็กคนนึงนั่งอยู่บนกำแพงไงแล้วหลายคนก็แบบเฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าวะตกลงเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่เพราะเห็นเหมือนมีเด็กผู้หญิงคนนึงนั่งอุ้มบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะคืออยู่บนกำแพงวัดเลยจนเกิดเป็นประเด็นถกเถียงกันในโลกออนไลน์ค่ะว่าคนจริงๆหรือสิ่งลี้ลับกันแน่หลังจากโพสต์ค่ะโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปใช่ไหมคะก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายบางคนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใครไปนั่งอยู่บนกำแพงกำแพงไม่ได้สูงมากนะน่าจะเป็นคนแน่นอนแหละนั่งอุ้มตุ๊กตาอยู่เฮ้ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนจริงๆนะเหมือนคนกอดตุ๊กตาอยู่จริงๆแล้วมาเห็นคลิปนี้ตอนตี 3ก็หลอนเหมือนกันคนแหละมั้งใช่ขนาดนี้แหละคิดว่าน่าจะคนส่วนมากเนี่ยคิดว่าเป็นคนนะคะกระทั่งล่าสุดก็มีบางส่วนมองว่าเฮ้ยเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่าแล้วแบบสภาพเหมือนใช่เลยล่าสุดค่ะต้องบอกว่าเจ้าของคลิปนะคะคือนายปณวิทย์นามบุตรดีค่ะอายุ31ปีเป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะแล้วก็เป็นผู้เล่นในตำแหน่งบอลโค้งของทีมสิงห์ภูดินวอลเลย์บอลคลับค่ะเขาเนี่ยก็เลยพาไปดูจุดที่เพื่อนๆเนี่ยถ่ายคลิปแล้วก็ติดภาพผู้หญิงคนดังกล่าวนั่งอยู่บนรั้วทีนี้ เหมือนเพื่อนเขาเนี่ยก็แชร์ลงไปใน TikTok ค่ะจนมียอดวิวตอนนี้เนี่ย 3-4 ล้านวิวแล้วเขาก็เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่มีการซ้อมวอลเลย์บอลอยู่นั้นนะคะคือมีคนหนึ่งแบบเห็นว่ามีเด็กนั่งอุ้มตุ๊กตาอยู่บนกำแพงรั้วจริงๆเนี่ยคือเขานั่งอยู่ที่วัดใกล้ๆสนามซ้อมก่อนอยู่แล้วแต่ว่าพอดีเนี่ยช่วงความมืดบวกกับที่เขาเล่นกันอยู่เขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเห็นว่ามีเด็กคนนึงนั่งอยู่ก็คิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับแต่ปรากฏว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ จากการตรวจสอบแล้วนะคะ ทราบว่าน้องคนที่มานั่งอยู่ตอนนั้นชื่อว่าน้องมุกดาอายุ 9 ขวบค่ะ เรียนอยู่ชั้นป.3 เป็นลูกหลานของคนในหมู่บ้านโนนสิงห์ทองนั่นแหละค่ะ แล้วก็น้องคนนี้มักจะอุ้มตุ๊กตาลูกเทพติดตัวเป็นประจำเลย ช่วงที่เพื่อนๆถ่ายคลิปติดเนี่ยก็คือน้องนั่งอยู่บนรั้วจริงๆ น้องก็นั่งอุ้มตุ๊กตาแล้วก็ดูเพื่อนๆเล่นไปเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเกินแบบไปกว่าสิ่งลี้ลับอะไรอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เอาเป็นว่าเขาออกมาเฉลยแล้วค่ะว่าเป็นคนจริงๆนะคะ ก็คือเป็นเด็กในหมู่บ้านค่ะคุณผู้ชม